สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Go LamPhun วันนี้รายการ Let's Go LamPhun ได้เดินทางมาถึงเทปสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราได้เดินทางมาถึงอำเภอหลัก นั่นก็คืออำเภอเมืองลำพูนนั่นเอง และผู้ที่จะพาเราไปรู้จักกับอำเภอแห่งนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ดีเจนุ้ยธนวัฒน์ของเรานี่เอง
อืม อืม อร่อยมาก
ตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาทำความรู้จักกับอำเภอเมืองลำพูนไปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go!
คุณนุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มายังไงอะพี่สวัสดีฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนาอ๋อนี่ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ที่นี่ฮะอำเภอเมืองลำพูนนะฮะ จังหวัดลำพูนตรงนี้แล้วก็อยู่กับพี่หนาด้วยฮะ
ค่ะ
พี่หนาก็คือ
ค่ะพัฒนาการ
พัฒนาการอำเภอเมืองลำพูนนี่
อำเภอเมืองลำพูนค่ะ
วันนี้อยากรู้ว่าอำเภอเมืองลำพูนมีของดีของเด็ดอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวพี่หนา
ค่ะ ค่ะก็
จะพาหนุ้ยไปดู
ค่ะก่อนอื่นนี่ต้องแนะนำก่อนนะคะว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นฟ้อนต้อนรับเป็นฟ้อนเล็บนะคะ ประเพณีเราคือต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะค่ะ
อ๋อแล้วก็เนี่ยนางรำแต่ละคนก็เอาสาวๆเด็กๆรุ่นๆทั้งนั้นเลยมาฟ้อนรับกันตรงนี้นะฮะน่ารักทุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ เราไปดูของดีของเด่นบ้านเราไหมคะค่ะเชิญค่ะ
ได้ฮะพี่หนา
อำเภอเมืองลำพูนเรานะคะ
ฮะ
ในส่วนของอำเภอเมืองเรานะมีทั้งหมด15ตำบล
ฮะ
176 หมู่บ้านนะคะแล้วในส่วนของโอท็อปนวัตวิถีเราเนี่ยเราได้ทั้งหมดอยู่4จุด
อ๋อ ฮะ
นะคะ
จุดไหนบ้างฮะพี่
4จุดคือจุดแรกเนี่ยคือตำบลอุโมงค์ที่นี่นะคะ
ฮะ
เราจะทำเป็นลักษณะชุมชนนะชุมชนจะมีหมู่1 2 5ไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นจะเป็นหมู่เดียวนะคะ
ฮะฮะฮะ
จุดที่2คือในส่วนของแม่สารบ้านตองที่จะเด่นในเรื่องของผ้าทอยกดอก จุดที่3ก็คือในส่วนของหมู่บ้าน สันปะเหียงส่วนนั้นเขาจะเด่นในเรื่องของลำไย ลำพูนคือลำไยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเด่นเรื่องลำไยอบแห้งลำไยอะไรทั้งนั้นที่เป็นของลำพูนหมดบ้าน
ฮะ คือมาลำพูนต้องกินลำไย
ต้องลำไยคือมีสโลแกนว่าลำพูนคือลำไย
ลำพูนคือลำไยลำไยคือ
<laughs> ลำพูนนะคะ
ลำพูนลำไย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 ลำพูน
อีกบ้าน ไม่ใช่ลำไยไหทองคำ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> นะคะ
ได้ด้วยลำไยไหทองคำ นี่
เพราะฉะนั้นอีกบ้านหนึ่งเนี่ยที่มาจะเป็นหมู่บ้านมะเขือแจ้เขาจะเด่นเรื่องในเรื่องของ โคมไฟไม้แกะสลัก
อ๋อก็จะเอาความเด่นในแต่ละหมู่บ้านเอามารวมกัน
เอามารวมกันวันนี้เอามารวมกันที่นี่หมดเลยให้เห็นนะคะคุณนุ้ยลุยได้เลย
ลุยได้เลยใช่ไหมฮะพี่
นะคะเตรียมให้หมดเลยลุยได้เลยนะคะ
โอเคถ้าพี่หนาบอกให้นุ้ยลุย
ลุยได้เลย
นุ้ยพร้อมลุยเลยฮะพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมไหมคะ
let's go ครัวป้านีลำพูนตรงนี้มีความโดดเด่นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
ไส้อั่วของเรานะครับ อันนี้จะเป็นสูตรลำไยจะผสมลำไยเข้าไปนะครับ
ไส้อั่วผสมลำไย
ค่ะมันจะทำให้มีรสหวานกลมกล่อมขึ้นไม่เหมื
อ๋อ
อนที่อื่นนะคะ
ฮะลำพูนคือลำไยลำไยคือลำพูน
ลำพูนค่ะ
แม้กระทั่งไส้อั่วก็ใส่
ลำไย
ลำไยฮะ กลมกล่อมมากรสชาติดีมากฮะเป็นของฝากด้วยก็คือสามารถซื้ออย่างนี้ไปได้เลย นะฮะ ว้ายเดี๋ยวก่อนนะฮะช่วงก่อนกลืนนี่คือแบบอร่อยมาก <laughs> อร่อยมากชอบมากนะฮะไปเรื่อยๆเลยนี่อะไรฮะเนี่ย
น้ำพริกตาแดง
อันนี้คือปูอ่อง แล้วก็น้ำพริกตาแดงนี่เราจะมีส่วนผสมของลำไย
ด้วยเหรอฮะ
ด้วยค่ะ ปูอ่องนี่ทำมาจากเนื้อปูมันปูผสมไข่
อ๋อ
ทุกอย่างเราจะไม่เหมือน
ต้องไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือน
ใครลำพูนจะไม่เหมือนใคร
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าไข่ปาล์ม
ไข่ปลาเป็นไงฮะ
ไข่ปาล์มคือไข่เราไม่ต้องใช้น้ำมัน เอาใส่ใบตองปิ้ง
อ๋อ
ที่จริงไข่ปิ้งนะคะแต่เขาเรียกไข่ปาล์มถ้าภาษาบ้านเรา
ไข่ปิ้งเดี๋ยวให้ชิมนะคะไข่ปาล์ม
ฮะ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 
นะ
กินแล้วไม่อ้วนกินแล้วไม่อ้วน
เดี๋ยวเขาแบ่ง
จริงป่ะฮะ
รักสุขภาพ
รักสุขภาพ
แล้วลำพูนนี่เราจะเน้นเรื่องรักโลกด้วยนะคะเราไม่ใช้โฟมเราโนโฟมเราใช้วัสดุธรรมชาติหมด
นี่มันปูฮะเนี่ย
มันปู เดี๋ยวเรามีของฝากให้
ฮะ
อร่อยมากมายฮะขอบคุณมากฮะ นี่อะไรฮะเนี่ยปิ้งอะไรเอ่ย
แหนม
อันนี้คือ
ถ้าพื้นเมืองเขาเรียกจิ้นส้มจิ้นส้มปิ้ง
จิ้นส้ม ฮะ
แต่คนนี่เขาเรียกว่าแหนม
กินไม่เป็น กินไม่เป็น
มันสุกแล้วนะ สุกแล้วค่ะ
จริงป่ะฮะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ถูกแล้ว
ชิมหน่อยนะฮะ
ถ้าคนภาคกลางเรียกแหนมห่อหมกแหนม
อร่อยมากก็จะมีความเปรี้ยวๆส้มๆอ่ะนะฮะอร่อยมากเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็ดสวรรค์กินแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมฮะ
จะสวยจะหล่อ
จะสวยนะฮะตายแล้วไม่มีมือแล้วเนี่ยฮะตอนนี้งั้นเดี๋ยวฝากตายแล้วนุ้ยก็ชิมอยู่คนเดียวเนี่ยพี่หนา
เอาของดีๆไม่ให้ชิมหมดเลย อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
หอมมากกรอบมันหอมแล้วก็นอกจากความมันความหวานของเห็ดแล้วเนี่ยงาก็หอมด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือกลมกล่อมเหลือเกิน เห็ดสวรรค์ นี่ก็คือรวมหมดเลยอะไรที่แบบว่าชาวบ้านสามารถทำได้แล้วก็
รวมหมดเลยค่ะ ค่ะ
สามารถสร้างรายได้ได้
สร้างรายได้ให้ชาวบ้านส่งเสริม
เราก็ส่งเสริม ใช่ไหมฮะเช่นแบบการบูนพวกนี้
ค่ะ
งานฝีมือไม่ได้ทำมาได้ง่ายๆแต่ว่าก็นี่ฮะ
ค่ะใช่ มันจะเป็นการรวมกลุ่มของคนในบ้านนะคะอย่างผู้สูงอายุเนี่ยเราก็สามารถให้เขามารวมกลุ่มแล้วมานั่งคุยกันมาทำด้วยกันมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ฮะ ก็น่ารักมากนะฮะก็มีซ่อมแล้วก็อยากจะจิ้มกินเหลือเกิน
ขี้เลื่อยปั้นนะคะเนี่ย
คือเรื่อยคืออันนี้เลยนะคือก้อนนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ปี เปิด
ผสมกาวฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเยาวชนสืบสานภูมิปัญญา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยหมดไปเด็กเราก็เริ่มฝึก
ก็จะมาทำได้แล้ว
เริ่มฝึกตั้งแต่เด็กไปก็สามารถสืบสานงานได้
ดีจังเลยอ่ะจะได้แบบว่าไม่หายไปนะฮะแล้วก็มีวิธีขั้นตอนการทำดูสิที่เสียบปากกาอย่างขนาดนี้อ่ะสวยหรูหราขนาดนี้
สำหรับหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีเนี่ยเราจะเน้นว่าพักได้มีอาหารการกินพร้อมผลิตภัณฑ์โอท็อปพร้อมค่ะ
อ๋อ บางคนอยากมาเที่ยวแล้วก็อยากมาพักแบบว่าให้รู้สึกถึงความรู้สึกพื้นถิ่นจ่ริงๆจะเป็นยังไงเห็นไหมฮะมาถึงเสิร์ฟน้ำแล้วอุโมงค์โฮมสเตย์นะฮะเห็นไหมฮะว่านี่
มาพักแบบ ใช วิถี
น้ำดอกอัญชันนะฮะ
อันนี้จะเป็นกลุ่
นี่กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
มปักผ้า
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
กิจกรรมหนึ่งส่งเสริม
แม่เมื่อกี้ยังรำอยู่เลยอ่ะปักแล้วเหรอฮะ ได้ทุกอย่างค่ะ ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ก็คือปักผ้า
คืออาชีพที่เราส่งเสริมเนี่ยถ้าใครสนใจอาชีพไหนสามารถเข้าไปในกลุ่มเป็นสมาชิกกลุ่มแล้วก็ฝึกอบรมได้เลย
ได้เลย
ทำเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้
อ๋อสวยๆมีดอกเดิกมีลายต่างๆขึ้นมาอีกแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะลำอยู่ก็มาทำขนมแล้ว
ในกลุ่มข้าวแตน
แต่ลำไย
ข้าวแต่ลำไยอีกแล้ว อ๋อขออนุญาตชิมนะฮะ เคี้ยวไปแล้วนอกจากความกรอบของข้าวแล้วนะฮะความหวานของน้ำที่โรยเข้าไปแล้วตัวลำไยที่เราเคี้ยวเข้าไปก็หนึบหนับอยู่ในคำด้วยอร่อยมากๆเลยฮะลำพูนคือ
ลำไย
ลำไยลำไยคือ
ลำพูน
ลำพูนฮะนี่หามานานแล้วแม่ยาสระผมที่นุ้ยน่าจะเหมาะกับนุ้ย มีรูปหมา แม่ไม่บอกเลยอ่ะ
แชมพูสำหรับน้องหมา
แชมพูสำหรับน้องหมาด้วยสเปรย์กลิ่นต่างๆกันยุง
นี่ขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อปละสมุนไพรแสนดีเนี่ย
สมุนไพรแสนดีนี่คือ
ได้สีดาวละ
ว้าย รสมากฮะ สวัสดีฮะคุณพี่
ผลิตภัณฑ์เด่นอำเภอเมืองแต่ว่าอยู่แม่สารบ้านตองที่ท่านไปดูแม่สารบ้านตองเนี่ยจะว่าไปเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมเกี่ยวกับเรื่องผ้าทอยกดอก
อ๋อ ฮะคุมยังไงดีฮะ
เดี๋ยวน้องอูคุมไม่ได้อูน้องอูแล้วกันเนาะ
ได้ฮะ ดูแพงขึ้นมาทันที
ดูเลิศขึ้นมาทันทีมากเลย
ดูเลอค่าขึ้นมาทันที
สวัสดีค่ะท่านเจ้า
เจอคู่แล้วเจอคู่แล้ว
นะเจอคู่ที่ลำพูนแล้ว
เจอคู่แล้ว
เจอสมาคมแล้ว
สมาคมแล้วฮะเล่นด้วยกันได้คณะเดียวกัน
เอามันให้
นุ้ยขอโทษนะนุ้ยคงไม่ได้ตาถึงเกินไปนะฮะถ้าจะให้เลือกสักผืนหนึ่ง
เอามาให้ครับ
ฮะ
ขอเลือกผืนนี้
อันนี้ตัวอะไร
ได้เลยอันนี้เป็นผ้าไหมยกดอกลำพูนใช้เวลาการทอ1 ปี
โอ้โหดิ้นเงินดิ้นทองต่างๆ
ใช่ฮะตัวนี้อยู่ที่ราคา 150,000 บาท
โอ้
อีกบ้านหนึ่งค่ะ
โอ้ยสวยงามเหลือเกิน
อีกบ้านหนึ่งนี้บ้านเมื่อเขิดแจ้เขาจะเด่นเรื่อง
สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
โคมไฟ ไม้สักค่ะ
หมู่บ้านนี้ไม่มีความมืด
ไม่มีความมืดค่ะมีแต่สว่างสวายอย่างเดียว
สว่างสวัยอย่างเดียวมืดอย่างนี้เลยทำยากไหมฮะ
ก็ยากอยู่
ยากเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะแขวนปุ๊บติดไฟสว่างจ้าปุ๊บก็ตามสีของกระจกที่ใส่ลงไปด้วย
ค่ะ เรามีแต่ลำไยสดเนาะ
ฮะ
เราก็มีความคิดว่าจะทำยังไงให้เก็บได้นานเพิ่มมูลค่าก็เลยมาทำในเรื่องของลำไยอบแห้ง
ฮะ
อบทั้งเม็ดอบแกะเปลือก
ฮะ
แล้วก็ทำลำไยชงแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวลำไย
โอ้
ไส้อั่วลำไยทุกอย่างมันต้องเป็นลำไย
เพราะว่าลำพูนคือลำไยนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะ
คือลำไย ค่ะ
มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องลุยเมืองลำพูนหน่อยแล้วฮะว่าเป็นยังไงบ้างออกขอไปเห็นกับตาจริงๆตามจุดต่างๆนะฮะพี่หนาอยากให้ฝากอะไรกับแฟนๆนิดหนึ่งดีกว่าฮะ
ค่ะ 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 ฝากสำหรับอำเภอเมืองนะคะของเรามีของดีของเด่นเยอะแยะถ้าคนเมืองว่ามีของดีเปเลอะฮะ
ขอบคุณมากเลยฮะพี่หนาขอบคุณฮะ ไปดีกว่าฮะ let's go เลยฮะ
แม่ชิมไม่หยุดแวะทุกร้านจริงๆนะครับคุณนุ้ยยังไงวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณพี่หนาพัฒนาการอำเภอเมืองด้วยนะครับที่สละเวลามาต้อนรับและพาคุณนุ้ยของเราเยี่ยมชมของดีของอำเภอเมืองแห่งนี้ ความสนุกยังไม่หมดเพียงแค่นี้เพราะช่วงหน้า Let's Go LamPhun จะพาคุณผู้ชมออกไปช็อปกันต่ออดใจรอกันสักครู่นะครับ
หามานานแล้วฮะแม่ยาสระผมที่นุ้ยน่าจะเหมาะกับนุ้ย มีรูปหมา ขอไปเห็นกับตาจริงๆตามจุดต่างๆไปดีกว่าฮะ
ค่ะ
Let's go เลยฮะ
ช่วงที่แล้วแค่เรียกน้ำย่อยกันนะครับว่าแต่ตอนนี้คุณนุ้ยของเรากำลังทำอะไรอยู่ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go
ขอพักกินน้ำสักกำเนอเดี๋ยวจะพาไปผ่อผ้างามๆอยู่ที่นี่แล้วที่นี่ก็คืออมราผ้าฝ้ายทำไมต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็เรื่องชื่อรือชาเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของผ้านะฮะและที่นี่มีการสาธิตการทำผ้าด้วยเราไปดูกันดีกว่าฮะว่ากว่าจะได้ผ้าสักหนึ่งผืนเนี่ยเขามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง ตามมาเลยฮะ นี่ฮะประตูเปิดไว้เหมือนไม่ได้มีความตั้งใจมาก่อน <laughs> ปิดซะหน่อยฮะเดี๋ยวแอร์ออก
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะท่านนี้ก็คือคุณแม่อมรา
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็
อาจารย์ธนีค่ะ
แม่จันทนีนะฮะทั้งสองท่านเป็นประธานแม่บ้านที่นี่ด้วยนะฮะเขาบอกมาที่นี่จะเห็นขั้นตอนการทำผ้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นประธาน ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ก็คือเป็นเน้นเป็นผ้าฝ้าย
เป็นผ้าทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหม
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่ากว่าจะได้ผ้าสักหนึ่งผืนเขามีขั้นตอนยังไงบ้างฮะแม่
ขั้นตอนที่จริงขั้นตอนมันสลับซับซ้อนเวลาเรากว่าจะได้เป็นผืนเราต้องมาสาวเส้นยืน
ขั้นตอน มัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราเอาขั้นตอนกอหลอดเล็กไปทอ
แล้วก็ทอ
ได้ฮะได้เอาว่าง่ายๆแล้วกัน
ให้ดูได้ค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันดีกว่าฮะ
ขั้นตอนที่เราจะเอาไปทอคือเราต้องกอเป็นหลอดเล็ก
ต้องกอหลอดนี้ก่อนค่ะ
กอคืออะไรฮะ
เนี่ยคอแบบนี้ค่ะ
กอหลอดเล็ก
อ๋อผ้าฝ้ายเอาฝ้ายเนี่ย
เอาฝ้ายอันนี้เป็นฝ้ายค่ะ
ให้อยู่ในหลอดก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปใช้งานต่อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหนึ่งผืนต้องใช้อย่างนี้กี่หลอดฮะ
หนึ่งผืนต้อง
ประมา ณ4ใจค่ะ
ยากไปใหญ่แล้วสี่ใจ
สีใจแบบเนี้ยเป็นใจแบบนี้ค่ะ
จากหลอดเป็นใจแล้วนะคะเนี่ย อ๋อใจแบบนี้
ค่ะ
ไหนแม่ต้องกำใจหนึ่งให้ดูได้ไหมฮะ
อันนี้หนึ่งใจ
เนี่ย
หนึ่งใจ
ค่ะ
สองใจสามใจสี่ใจสี่ใจได้หนึ่งผืน
สีใจได้หนึ่งผืนเฉพาะ
ได้เฉพาะยกดอก
ยกดอกอีกอ้าวงงไปอีกจากหนึ่งหลอดเป็นสี่ใจสี่ใจเป็นยกดอก
ยกดอกแล้วก็
แม่จ๋างงเหลือเกิน
อันทอมันอีกห้าใจค่ะ
ทออีกห้าใจ ดูจากขั้นตอนแล้ว
ค่ะ
อย่าเป็นผู้ทำเลยฮะเป็นผู้ซื้อดีกว่า ใช่ไหมฮะ
เป็นผู้ซื้อดีกว่าค่ะ
ดีกว่างั้นพานุ้ยไปดูหน่อยได้ไหมฮะว่าวิธีการทอเขาทำยังไง
คือจากตัวนี้เรามาใส่กระสวยตัวนี้ค่ะ
ฮะฮะ
ที่จะเป็นตัวยกดอก
อ๋อ
ยกดอกที่ว่าสี่ใจ
ตัวนี้เอายกดอกนี่เนี่ยเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ
อัน
สี่ใจ
นี้สองใจคือเราไปใส่เกสร
นี่สองใจ
อุ้ยสองใจไม่ดีนะฮะ เราคนเรา อย่าเป็นคนสองใจฮะแม่มีหลายใจเหลือเกินที่เนี่ยแต่รวมกันเป็นหนึ่งผืนนะ
เอาไปรวมกันเป็นหนึ่งผืนค่ะ ค่ะ อันนี้แล้วก็ไปห่อ
ถ้าจะเลือกผ้าถ้าจะดูว่าแบบมันสวยหรือมันเป็นแบบของลำพูนจริงๆอย่างเงี้ยฮะต้องดูอะไรฮะมันมี
ต้องดูที่เนื้อผ้าที่ลายที่ละเอียด
ลายจะมีหลายลายนะฮะ
ถ้าละเอียดกว่านี้ก็ต้องผ้าไหมค่ะสวยกว่านี้
แล้วมีลายประจำจังหวัดไหมฮะหมายถึงลำพูนก็จะเป็นแบบนี้
ลายประจำจังหวัดก็ลายพิกุลนั่นแหละ
ลาย
ผ้าของลำพูนที่เป็นสัญลักษณ์เลยก็คือ
พิกุล
ลาย
ลาย
ค่ะ
พิกุลนี่ค่ะ
พิกุล ทำไมถึงลายพิกุลถึงเป็นสัญลักษณ์ของลำพูนฮะ
มันมีแต่ดั้งเดิมเลยค่ะตั้งแต่สมัยเจ้าดารารัศมีเขาเอามาให้ทอค่ะตอนนั้นเขาตั้งให้อะค่ะ
อ๋อ ซึ่งรายละเอียดแล้วก็สวยมาก
สวยมาก
นะฮะ
ดั้งเดิมของลำพูนเลยค่ะเนี่ย
สวยจริงๆฮะวิธีการดูยังไงฮะ
คือถ้าลายลำพูนเราต้องดูที่ยกดอกค่ะยกดอกนี้ถ้าลายของลำพูนเป็นผ้าทอมือลายมันจะนูนขึ้นค่ะ
อ๋อ
มันจะนูนถ้าเป็นผ้าทอเครื่องนี้มันจะไม่นูนค่ะเนื้อมันจะ
มันจะเรียบไปหมดเลย
มันจะเรียบไปหมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าทอมือปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็น
ค่ะค่ะสัญลักษณ์ของเราค่ะตัวนี้
อ๋ออุ้ยเป็นความรู้มากเลยฮะเผื่อว่าใครแบบว่าอยากจะมาแล้วอยากจะได้ผ้าแบบของแท้ไปต้องดูยังไง อุ้ยตายละประทับใจมากเลยฮะได้ความรู้ด้วยมาถึงลำพูนทั้งทีแล้วนอกจากผ้าดูผ้าแล้วเขาต้องไปที่ไหนกันอีกฮะแม่
ไปที่ลำไยค่ะ
ลำไยอบแห้งใช่ไหมฮะ
ลำไยอบแห้งค่ะ
ไม่ไกลจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ไกลเหมือนกัน
ก็ไปประมาณ3 วันนะแม่เนาะกว่าจะถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
แป๊บเดียวนะ
ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
งั้นเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหมฮะ พูดตามดูได้ไหมฮะยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยาย
โอเคผ่านไปฮะไปดูกัน
แชร์ความรู้เรื่องผ้าไหมของจังหวัดลำพูนกันแบบเต็มอิ่มแล้วสถานีต่อไปได้เวลาอิ่มท้องด้วยการช้อปปิ้งที่เป็นอีกหนึ่งของดีขึ้นชื่อของจังหวัดลำพูนนั่นก็คือลำไยอบแห้งนั่นเองแหละครับ
อ๋อถึงแล้วนะฮะร้านลำไยตามคำแนะนำของคุณแม่อมราผ้าฝ้ายฮะเอาละฮะก่อนจะไปนะฮะทุกคน โทรมายากล ไปดูกันนะ อุ้ยสวัสดี ตกใจหมดเลย วิสาหกิจชุมชนมีอะไรบ้างจะแนะนำนุ้ยไหมฮะอันดับแรกก็ต้องลำไยแหละนะฮะ
นี่เลยค่ะลำไยสวัสดีค่ะ
อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยคืออย่างนี้เขาแช่เย็นได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เข้าใจว่าห้ามแช่เย็นเพราะเดี๋ยวมันจะแข็ง
แช่เย็นค่ะสีมันจะได้คงทน
อ๋อโอเคเนี่ยไม่มาไม่รู้นะฮะเนี่ย แต่อันที่น่าสนใจมากเลยอันนี้ฮะนี่ลำไยอบแห้งเคลือบช็อกโกแลต ไปกันใหญ่แล้วพี่ทำเองหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะโอ้ยนี่น่ากินน่ะน่าชิมมากเลยฮะ เหมือนที่เขาบอกว่ามา ลำพูนต้องกิน
ลำไย
ลำไยฮะ ตอนนี้เรามาสู่ร้านลำไยถุงทองฮะถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วฮะ จริงๆลำไยในตู้นี้ก็คือเป็นพันธุ์เดียวกันหมดอยู่แล้ว
พันธุ์อีดอค่ะที่จะมาทำเป็นลำไยอบแห้งเนื้อสีทอง
อ๋อแต่ก็มีวิธีการแบ่งขายในหลากหลายรูปแบบเนาะ
เขตค่ะ
เหรอฮะอันนี้คือเขต
อันนี้คือเขตใหญ่ที่สุด 3A ก็จะลูกโต
ลูกใหญ่เลย คือเท่าที่ดูนอกจากจะมีลำไยแล้วก็คือทางเหนือเนี่ยเขาก็จะปลูกพวกผลไม้เมืองหนาวอย่างเงี้ยนะฮะมี
มะม่วงมีสับปะรด
สตรอเบอรี่ซึ่งที่นี่ก็เอามาทำเป็นแบบว่าอบแห้งแปรรูปได้หมดเลยก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยอย่างลิ้นจี่ก็จะมีลิ้นจี่อบแห้งเห็นไหมฮะนี่แบบนี้ อันนี้กินสดได้เหรอพี่กินแบบนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้ยเก๋ไก่
แหม คุณนุ้ยของเราช็อปกระจายเลยนะฮะแต่มาถึงจังหวัดลำพูนจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องลำไยเราจะช็อปอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ ช่วงหน้าเราต้องไปดูกันซะหน่อยว่ากว่าจะมาเป็นลำไยอบแห้งนั้นเขามีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างสักครู่ได้รู้กันแน่ครับ กลับมาสานต่อความสนุกจากช่วงที่แล้ว จากที่คุณนุ้ยได้ช้อปปิ้งแบบจัดเต็มกับลำไยอบแห้งไปนั้น สถานีต่อไปเราก็พลาดไม่ได้ ที่จะไปดูขั้นตอนการผลิต ว่ากว่าจะมาเป็นลำไยอบแห้งนั้น เขามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ท่านแทนมาลำพูนต้องกินลำไยนะฮะเพราะฉะนั้นเราบุกมาถึงนี้เลยฮะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านริมร่องนะฮะที่นี่เขาเป็นศูนย์ผลิตลำไยฮะไปเลย ไปไหนอะไปทางไหนอะ อ๋อตรงไป อยากรู้เหมือนกันว่าการทำลำไยเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงลำไยอบแห้งที่เราสามารถเราจะเห็นปลายทางแล้วก็คือใส่ถุงพร้อมจำหน่ายพร้อมกินแล้วนะฮะได้เลยสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดี
ปอกลำไยกันซึ่งตรงนี้
ใช่ใช่ตอนนี้
ขอดูได้ไหมฮะพี่
ได้ค่ะได้คว้านเมล็ดลำไยออกจากลูกสดๆเลยนะคะ
ฮะ
ก็จะเห็นว่ามันมีแต่เนื้อเท่านั้น
มันเหมือนลำไยกระป๋องเลยอะตอนนี้
ใช่ ใช่
แล้วตรงนี้คือเก็บกระเป๋าตังค์ให้ดีนะฮะเพราะคุณพี่เขามือไวมากเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้ผ่านกัน
แต่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะแต่ว่าทำไมไว
ไวมาก
ทั้งเปลือกทั้งเม็ดนี่คือในขั้นตอนเดียวจบเลย
ใช่ค่ะใช่
เกิดมาเพิ่งรู้ว่าวิธีการปอกลำไยทำอย่างนี้อะพี่สงสัยมาตลอดเวลาเขาทำยังไงเขาคว้านยังไงทำไมถึงแบบว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนี่คือห้องอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นห้องล้าง
พี่เข้ามาในนี้นะบรรยากาศอธิบายเลยนะกลิ่นเหมือนข้าวเหนียวเปียกลำไยอ่ะใช่ป่ะใช่ไหมฮะ
หอมหอม
กลิ่นเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่อ่ะมาดูตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการล้างเนาะ
อ๋อนี่ล้าง อ๋อ
จะล้างด้วยกัน3 สารน้ำสะอาดด้วยกันนะคะ1 2 3นะคะ
เป็นน้ำเปล่าๆเลย
เป็นน้ำเปล่าๆเลยนะคะ
อ๋อ
ล้างนะคะก็คือหลังจากที่ล้างแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเรียงบนตะแกรงนะคะตะแกรงตัวนี้เนี่ยก็คือเตรียมตัว
ฮะ อ๋อ
ก็เหมือนเตรียมสาวงามเข้าสู่กองประกวดจะขึ้นเวทีแล้ว
ก่อนขึ้นเวที
ใช่
นะฮะ
ก่อนจะเข้าเตาอบนะคะที่การเรียง
คว่ำเลยเหรอฮะ
ต้องคว่ำค่ะคว่ำทุกลูกทุกเม็ดเลยนะคะเพื่อที่จะให้รูปร่างของเขาเนี่ยออกมาเนี่ยกลมดิกสวยงามนะคะไม่มีแบะขาไม่มีกางแขน
เพื่อ อ๋อ แสดงว่าเคยหงายแล้วแล้วลูกแบะออกมาอย่างนี้
ใช่แล้วบางสีบางลูกก็จะสีเข้มสีจืดไม่เท่ากันแต่ถ้าเราคว่ำแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้รูปทรงแล้วก็การควบคุมอุณหภูมิของเตาอบของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ไปเรียงบนตะแกรงนู่น7ชั้นนะคะ
นี่เทคนิควิธี ฮะฮะ ฮะ อ๋อ อันนี้คือลงประกวดแล้วยังฮะ
นี่เป็นประกวดละ
ประกวดแล้ว
นะคะก็จะเอาไปสู่เตาอบเอาเข้าเตาอบนะคะ
ฮะ
นี่คือ7ชั้นที่เราเรียงที่ห้องล้างเมื่อกี้นะคะ
อ๋ออุ้ย ฮะฮะ
ก็จะนำใส่เตาอบตรงนี้นะคะแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยจากตรงนี้เนี่ยก็จะไปสู่ห้องบรรจุ
บรรจุ อุ้ยเพิ่งจะได้เห็นกับตาตรงนี้แหละครับพี่
เชิญค่ะคุณหนึ่ง
ห้องบรรจุเขาเนี่ยนะละมุนละไมเหลือเกินนะฮะ
ค่ะตัวนี้นะคะเป็นลำไยที่ออกมาจากเตาอบแล้วเราก็จะมาทำให้เขาเย็นลง
ฮะ
สามารถที่จะชิมได้เลยนะคะตัวนี้สะอาดมากนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยถ้าได้เคี้ยวลงไปช่วยบอกหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตชิมได้ไหมฮะ
เห็นไหม
หนึบหนับแล้วก็แบบว่าหวาน
มีกลิ่นลำไยอยู่ไหมคะ
หอมมีกลิ่นลำไยอยู่ฮะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับอำเภอเมืองลำพูนไม่ได้มีของดีแค่ลำไยเท่านั้น แต่ยังมีความน่าสนใจในทางวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่รอคุณผู้ชมมาแชะ เก็บภาพความสวยงาม และแชร์ให้ทั้งโลกได้อยากมาสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุหริภุญชัย ปูชนียสถานสำคัญในภาคเหนือ ที่อยู่คู่เมืองลำพูนมาอย่างยาวนานกว่าพันปี วัดจามเทวี สถาปนาขึ้นโดย พระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย ในพุทธศตวรรษที่ 13 วัดมหาวันหนึ่งในสี่วัดที่สร้างเป็นพระอารามหลวง ในสมัยพระนางจามเทวี บ่อน้ำดอยขะม้อสถานที่สำคัญตั้งแต่ในสมัยโบราณ ถือเป็นหนึ่งใน7บ่อน้ำที่ถูกนำไปใช้ในพิธีเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติของพระมหากษัตริย์ไทย ศูนย์ลดโลกร้อน ตำบลอุโมงค์ อาคารแปดเหลี่ยมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องการเกิดภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กำลังคุกคามโลกอย่างในปัจจุบันนี้
จังหวัดลำพูนของเราเนี่ย ท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเลย แล้วก็ถ้าใครมาเนี่ยจะได้พบความหลากหลาย แล้วก็จะเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเนี่ยนะฮะในชีวิตเนี่ยกลับไป ก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวลำพูนนะครับ มาสัมผัสวัฒนธรรม อาหารการกินชมนะครับ ชาวบ้านที่มีจิตใจที่ดี แล้วก็เป็นเอื้อเฟื้อต่อนักท่องเที่ยว
33 หมู่บ้านของจังหวัดลำพูน หมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีลำพูนพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะคะ มาเตอร์มาแอลบ้านเฮาละปูนนะเจ้า และคุณจะบ่ผิดหวังเลยเจ้า
เราพร้อมแล้วครับ มาเตอะมาแอว บ้านเฮา ละปูน
นุ้ยอยากจะฝากไว้ถึงแบบว่าใครที่มาเที่ยวลำพูนแล้วก็ลองมาดูแล้วกันฮะว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนพวกเขาด้วยนะฮะเพราะว่าทุกๆอย่างเขาก็แบบว่ารังสรรค์ขึ้นมาช่วยเหลือกันทำด้วยกันจนออกมาเป็นแบบว่าเป็นรูปแบบแบบนี้ที่สำคัญที่ต้องขอบคุณที่สุดก็คือหน่วยงานที่เขาเข้ามาดูแลนั่นคือพัฒนาชุมชนนะฮะที่เขาเข้ามาช่วยเหลือชุมชนของเขานะฮะทำให้ชุมชนของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จัก ในสินค้าต่างๆที่ทุกคนมีฝีไม้ลายมืออยู่แล้วต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณแทนพี่บีมและขอบคุณแทนแพรวด้วยนะฮะที่ทำให้เรา3คนเนี่ยได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆทำให้เราได้รู้จักลำพูนมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะและในที่สุดแล้วก็คือที่นี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวกันนะฮะลำพูนฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ได้ครับพี่คิดเงินเลยฮะ
ลมดี
พอ